มีเบิ่งหยังลูก ลาเบิ่งหยังล่ะลูก หึเบิ่งอีหยัง ลาสงสัยหยังลูก หึ แม่ซักผ้าอยู่ลูกซักผ้าอยู่ เอ้า เสือล้นซ้ำให้ ซักผ้าอยู่ลูก แม่ซักผ้าอยู่นะคะ เอานั่งเบิ่งเลยลูกบัดนี้ นั่งเบิ่งน้ำไหลลาสงสัยติว่าน้ำไหลมาแต่ไสติลูก น้ำอีแม่ซักผ้า เอ้าโยนก็บ่ถืออีกแล้วหั่น โยนบ่ถือกะละมังอีกแล้ว มีมีสงสัยว่าน้ำมาจากไหน ได้นั่งเบิ่งเลยติลูก ล่ะสงสัยว่าน้ำมาแต่ไสติลูกหึ นี่น้ำอีแม่ซักผ้ามันเลยไหลมาหม้องนี้กันตัวเนี่ย แม่ซักผ้าอยู่ พุ่นอีแม่เปิดน้ำอยู่พุ่นน้ำมันก็เลยไหลมาทางพี่ บักหลาก็เลยสงสัยติลูกเลยมานั่งเบิ่งติ บ่แม่นน้ำมาแต่ไสติลูก ครับพี่ลีโอ พี่ลีโอสิเฮ็ดหยัง ครับลูกแม่ซักผ้าอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ไปเล่นน้ำอยู่ลูกซักผ้าแล้วก่อนเด้อแม่ซักผ้าแล้วก่อนเดี๋ยวแม่จะไปเล่นน้ำเด้อลูกเด้อ ครับ ไปหยังลูกหืม ครับลีโอครับ ลีโอ ครับแม่ซักผ้าแป๊บนึงลูกเดี๋ยวซักผ้าแล้วก่อนแม่จังมาเล่นน้ำเด้อลูกเด้อ ครับครับเดี๋ยวแม่ซักผ้าแล้วก่อน ครับ